อุปสมานุสสติ ออ่างสระอุปอปลา สอเสือ มอม้าสระอา นอหนูสระอุ สอเสือ สอเสือ ตอเต่าสระอิ อ่านว่า อุปสมานุสสติ แปลว่า ความน้อมระลึกถึงความสงบ ความสงบนี้พิเศษ หมายถึงนิพพาน สงบจากกิเลส 1,500 สงบจากตัณหา 108 ตอนนี้ยังไม่ใช่ละกิเลสได้ ไม่ใช่ละตัณหาได้ แต่เป็นการสงบระงับยับยั้ง มาอยู่ในสมาธิ เป็นสมาธิภาวนา ภาวนาให้จิตสงบ เราน้อมรำลึกนึกถึงความสงบ เพราะนิพพานคือความสงบจากกิเลส นิพพานแปลว่าออกจากป่า ป่านี้ป่าคือกิเลส นั่งภาวนา น้อมรำลึกนึกถึง จะไปภาวนาคำว่านิพพานัง นิพพานัง นิพพานัง ก็ได้ แต่นึกถึงสภาพ ว่าและนิพพานนะที่ว่าสงบจากกิเลสสงบอย่างไร ตามไปดูสิ ส่งจิตไปดู ให้จิตเราไปอยู่กับนิพพาน เราก็จะประสบพบกับความสงบเห็นทันตา ใครที่จิตคิดฟุ้งซ่านอยู่ เป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ เพราะเหตุใดๆ เมื่อเราได้ภาวนาถึงความสงบถึงนิพพานนี้ จิตเราสงบดีนะ แล้วก็สงบความทุกข์ความกระวนกระวายความวุ่นวายในใจได้โดยฉับพลันทีเดียว แม้เราจะไม่รู้จักว่าหน้าตานิพพานเป็นอย่างไร แต่เราอยากจะรู้เราเข้าไปรู้ ตามไปพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าอย่างไรว่านิพพานคือดับกิเลสได้หมด อยู่นิ่ง เราก็ดับกิเลสของเราให้มันนิ่งก่อนนะ ให้จิตเรานิ่ง อย่าให้วุ่นวายไปด้วยกิเลส และเราก็จะอยู่อย่างสุขสงบ ในขณะนั้นแหละทบทวนความสุขสงบของเราดู ว่าเราสุขสงบได้แค่ไหนอย่างไร เราก็พบกับความสงบได้แท้จริงนะ แม้ช่วงระยะสั้นๆ แม้บางทีจิตอาจจะพุ่งซ่านไปอื่นก็ให้มันพุ่งไปดึงกลับมาใหม่ แล้วเราจะพบกับความสุข เกิดจากความสงบ เพราะเราภาวนาถึงอุปสมานุสติ